เรียนท่านคณะกรรมการ พวกเราจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้พวกเราจะนำเสนอโครงงานเรื่อง ระบบแจ้งเตือนและช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วยสูงอายุ เพื่อป้องกันการออกนอกพื้นที่ และการเกิดอุบัติเหตุแบบเรียลไทม์ค่ะ โดยมีสมาชิกดังนี้ หนึ่ง นายภูมิธนระ สอง นายนวมินทร์นาคบุตรศรี และดิฉันนางสาวกมลลักษณ์คำปัญโย โดยมีครูที่ปรึกษาคือคุณครูมารินีแก้วเกิดมี และคุณครูเรืองดินสินธุรวิทย์ค่ะ
ครับที่มาและความสำคัญนะครับ จากการศึกษาผู้ป่วยสูงอายุที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดสกลนคร พบว่าโดยส่วนใหญ่แล้วมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแขนขาอ่อนแรง ซึ่งอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุโดยไม่ทันตั้งตัว อีกทั้งการดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลยังไม่สามารถทำให้ครอบคลุมได้ครับ และผู้ป่วยสูงอายุยังใช้เวลาในการรักษาตนเองมากกว่าผู้ป่วยทั่วไป จึงจำเป็นต้องนำ นวัตกรรมเข้ามาช่วยเหลือครับ ดังนั้นพวกเราจึงสนใจในการสร้างระบบแจ้งเตือนและช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วยสูงอายุ เพื่อป้องกันการออกนอกพื้นที่และการเกิดอุบัติเหตุแบบเรียลไทม์ โดยจะมีโปรแกรม Image Processing ในการตรวจจับค่าพื้นที่ สี่ ชุดของผู้ป่วยที่กำลังออกนอกพื้นที่พร้อมล็อกประตู โปรแกรมแจ้งเตือนเมื่อผู้ป่วยหกล้ม ด้วยเซ็นเซอร์ วัดค่าการสั่นสะเทือน โปรแกรมแจ้งเตือนเมื่อไม้กั้นเตียงหล่นด้วยเซ็นเซอร์ตรวจจับโลหะ และระบบจะส่งข้อความทั้งหมดไปยังแอปพลิเคชันไลน์ของ เจ้าหน้าที่ผู้ดูแล เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ และทำให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างทันทีทันใดครับ วัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อออกแบบและสร้างระบบแจ้งเตือนและช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วยสูงอายุ เพื่อป้องกันการออกนอกพื้นที่และการเกิดอุบัติเหตุแบบเรียลไทม์ สอง เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของระบบแจ้งเตือนและช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วยสูงอายุ เพื่อป้องกันการออกนอกพื้นที่และการเกิดอุบัติเหตุแบบเรียลไทม์ครับ
วัสดุอุปกรณ์นะครับ หนึ่ง เครื่องปริ้นสามมิติ สอง บอร์ด Raspberry Pi สาม บอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก สี่ บอร์ด ดี หนึ่ง mini ห้า กล้องเว็บแคม หก เซนเซอร์ไจโรสโคป เจ็ด เซนเซอร์ตรวจจับโลหะครับ ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง เราจะทำการออกแบบสร้างระบบตรวจจับพื้นที่สี่ชุดผู้ป่วยนะครับ ทางเราจะติดตั้งบอร์ด Raspberry Pi กล้องกลอนล็อกประตูที่คานประตูครับ โดยที่จะเขียนโปรแกรมโดยใช้เทคโนโลยี Image Processing ในการควบคุมการทำงาน สอง เราจะออกแบบสายรัดข้อมือเพื่อตรวจสอบการล้มโดยใช้เซ็นเซอร์ไจโรสโคปตรวจวัดค่าแรงสั่นสะเทือน และควบคุมการทำงานด้วยบอร์ด ดี หนึ่ง mini สาม เราจะทำการออกแบบชุดตรวจสอบไม้กั้นเตียง โดยใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับโลหะ และควบคุมการทำงานด้วยบอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก และเราและเราจะนำอุปกรณ์ไปติดตั้งในพื้นที่จริง เพื่อทดสอบการทำงานจริงที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินครับ
สำหรับการทำงานของระบบนะคะ หนึ่ง การตรวจวัดค่าสีชุดของผู้ป่วย ทางเราจะกำหนดเงื่อนไขในการทำงานของระบบ หากพบผู้ป่วยและค่าพื้นที่สีชุดของผู้ป่วยมีค่ามากกว่า ห้าหมื่น ตารางพิกเซล ระบบจะทำการส่งแจ้งเตือนไปยังแอปพลิเคชัน ไลน์ และสั่งการล็อกประตูอัตโนมัติ สอง สายรัดข้อมือ แจ้งเตือนการหกล้ม ด้วยเซ็นเซอร์ไจโรสโคป หากเซ็นเซอร์ไจโรสโคปตรวจวัดค่าที่ได้เกินกว่าค่าที่กำหนด จะทำการแจ้งเตือนไปยังแอปพลิเคชัน ไลน์ สาม ระบบแจ้งเตือนเมื่อไม้กั้นเตียงตกลงต่ำกว่าค่าที่กำหนด ด้วยเซ็นเซอร์ตรวจจับโลหะ หากเซ็นเซอร์ตรวจจับโลหะไม่สามารถตรวจพบไม้กั้นเตียง และไม้กั้นเตียงตกลงต่ำกว่าค่าที่กำหนด ระบบจะทำการส่งแจ้งเตือนไปยังแอปพลิเคชัน ไลน์ เพื่อป้องกันการลุกจากเตียงของผู้ป่วย ซึ่งทั้งสามระบบนี้จะทำงานร่วมกัน เพื่อป้องกันการออกนอกพื้นที่ของผู้ป่วย และการเกิดอุบัติเหตุแบบเรียลไทม์ค่ะ การดำเนินงานนะคะ หลังจากที่เราได้นำระบบเข้าไปทดสอบใช้เป็นระยะเวลา เจ็ด วัน จะเห็นได้ว่าการทดสอบระบบตรวจวัดค่าสีชุดของผู้ป่วยในขณะที่ผู้ป่วยสวมชุดอยู่ หลังจากการทดสอบโดยมีผู้ป่วยเข้าใกล้ระยะที่กำหนดจำนวน ยี่สิบสี่ ครั้ง พบว่าระบบสามารถตรวจพบผู้ป่วยและส่งข้อความแจ้งเตือนไปยังแอปพลิเคชัน ไลน์ ของเจ้าหน้าที่ อีกทั้งยังสั่งการล็อกประตูอัตโนมัติจำนวน ยี่สิบเอ็ด ครั้ง คิดเป็นความถูกต้องของระบบอยู่ที่ร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ค่ะ ต่อมาเป็นการทดสอบสายรัดข้อมือแจ้งเตือนการหกล้มด้วยเซ็นเซอร์ไจโรสโคป พบว่าในระยะเวลาที่กำหนดไม่พบผู้ป่วยประสบอุบัติเหตุ ระบบจึงไม่แจ้งเตือน และสุดท้ายการทดสอบระบบแจ้งเตือนเมื่อไม้กั้นเตียงตกลงต่ำกว่าค่าที่กำหนด ด้วยเซ็นเซอร์ตรวจจับโลหะ พบว่ามีผู้ป่วยเอาไม้กั้นเตียงลง โดยไม่ได้อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่จำนวน สิบสอง ครั้ง และสามารถแจ้งเตือนไปยังแอปพลิเคชัน ไลน์ ของเจ้าหน้าที่ได้ อีกทั้งยังสามารถส่งเสียงแจ้งเตือนเป็นจำนวนครั้ง คิดเป็นความถูกต้องของระบบอยู่ที่ร้อยละหนึ่งร้อยค่ะ ค่ะ หลังจากที่พวกเราได้ติดตั้งระบบและทดลองใช้ เจ้าหน้าที่มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับระบบนี้คะ
อืม อ่าระบบนี้ถือว่าใช้ได้ดีทีเดียวในเรื่องของความปลอดภัยของคนไข้เนาะโดยเฉพาะไม้กั้นเตียงถ้าคนถ้ามีญาติคนไหนเอาไม้กั้นเตียงลงโดยที่เราไม่รู้แล้วคนไข้กลิ้งตกเตียงอันนั้นคนไข้อันตรายแน่นอนค่ะส่วนในเรื่องของการป้องกันคนไข้ออกนอกตึกนี่ก็คิดว่าใช้ได้ดีอยู่แต่ถ้าจะใช้ได้ดีมากกว่าคือต้องเอาไว้ในห้องพิเศษในสำหรับคนไข้คนเดียวที่มันไม่พลุกพล่านนะคะอ่า ส่วนในเรื่องของระบบเรื่องอาการดักจับคนไข้หกล้มนี่ก็มันยังไม่มีคนไข้ที่ใช้แล้วหกล้มเราก็เลยยังไม่รู้แต่คิดว่าถ้าอันนี้ถ้าอันนี้มีคนไข้หกล้มแล้วใช้ได้น่าจะใช้ได้ดีมากทีเดียวเราสามารถเพราะว่าเราจะได้สามารถไปแอปโพสคนไข้ได้ทันก่อนที่คนไข้จะเกิดอันตรายมากไปกว่านี้ค่ะ
ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นและคำแนะนำค่ะ พวกเราจะนำไปปรับใช้และพัฒนาระบบต่อไป ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ